คลังขอ 3 รูปนะครับ ยืนยันตัวตนตรวจสอบสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันในวันที่ 20 เมษายนนี้นะครับ โดยกระทรวงการคลังนะครับได้เปิดเผยว่านะครับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ซึ่งจะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 20 เมษายนนี้นะครับ โดยที่จะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการคัดกรองนะครับ สามารถเข้ามาทบทวนสิทธิ์ได้ เครือข่ายของกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยนะครับ เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่โดยตรงนะครับ เพื่อเก็บข้อมูล 3 อย่างคือ 1. รูปถ่ายของตัวผู้ลงทะเบียน 2. บัตรประชาชน 3. สถานที่ทำงาน หรือร้านของผู้ลงทะเบียนนะครับ ในส่วนที่ปิดกิจการแล้วเดินทางกลับภูมิลำเนานั้น ก็สามารถใช้หลักฐานอย่างอื่นได้ เช่น สัญญาเช่านะครับ แล้วก็รูปถ่ายของสถานประกอบการที่เคยถ่ายไว้นะครับ ส่วนการเข้าไปทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 20 เมษายนนี้นะครับทำได้ง่ายๆ โดยระบุอาชีพ และก็ข้อมูลการติดต่อเป็นต้นนะครับ ส่วนในการตรวจสอบข้อมูลของผู้ขอทบทวนสิทธิ์ โดยเริ่มในวันที่ 21 นี้นะครับ โดยกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย ธกส และออมสินนะครับ เพื่อจะเข้าไปในพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อมูล โดยในการตรวจสอบสิทธิ์ครั้งนี้นะครับ กระทรวงการคลังนะครับ ยืนยันว่าจะไม่มีการใช้เส้นสายใดทั้งสิ้น เนื่องจากใช้รูปถ่ายจริง และก็เอกสารจริงของผู้ขอลงทะเบียนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ